ตรงจนขนลุกคำทำนายหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่าเมื่อมีรัชกาลที่ 10 กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุแล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังเพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมดที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียทีแล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน3วัน7วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คำทำนายหลวงพ่อฤาษีลิงดำคำทำนายพระราชพรหมยานหลวงพ่อวีระหรือที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นจากวัดจันทารามอนาคตของประเทศชาติเมื่อวันพุธที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2518 เรื่องมีอยู่ว่าท่านพลตรียุทธศิลป์ผู้บัญชาการทหารกองพลที่ 3 ยศและตำแหน่งเดิมของท่านในสมัยนั้น ได้นิมนต์หลวงพ่อพระมหาวีระหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมด้วยพระเถระรวม6รูปเพื่อไปบำรุงขวัญให้กับทหารในเขตกองทัพภาคที่ 2 โดยได้นำผ้ายันมหาพิชัยสงครามและเหรียญเอกราชไปแจกให้กับทหารตามฐานปฏิบัติราชการชายแดนระหว่างวันที่ 20-23 ธันวาคม พุทธศักราช 2518 และในวันสุดท้ายคือวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2518 ได้ทำการแจกให้แก่ทหารค่ายสุรนารีและก่อนทำการแจกให้แสดงธรรมิกถาเรื่องอนาคตของชาติเจริญสุขแก่บรรดาทหารของชาติทุกคนอาตมาได้ไปทำการแจกจ่ายผ้ายันและเหรียญแก่ทหารทางภาคเหนือมาแล้ว3ครั้ง ต่อมาได้ทราบจากข้าหลวงของสมเด็จพระบรมราชินีนาถว่าสมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงปรารภว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านไม่ห่วงทหารภาคอีสานหรืออย่างไร จึงไม่ไปแจกแก่ทหารภาคอีสานบ้าง ความจริงอาตมาห่วงทหารภาคอีสาน เช่นเดียวกันกับทหารทางภาคเหนือ เมื่อท่านผู้บัญชาการกองพลที่ 3 รับจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางมาแจกจ่าย จึงได้นำสิ่งของมาแจกให้ ครั้งนี้ขั้นแรกอนุศาสนาจารย์ได้อาราธนาให้แสดงธรรม ต่อมาท่านผู้บัญชาการกองพลได้อาราธนาให้เล่าเรื่องของที่นำมาแจกจ่าย ว่าทรงคุณค่าอย่างไรบ้าง ผู้ที่ได้แจกไปจะได้เกิดความศรัทธาเชื่อมั่น เพื่อสนองเจตนาของอนุศาสนาจารย์ และท่านผู้บังคับบัญชากองพลที่ 3 จึงได้อาราธนา จึงขอพูดเรื่องธรรมะก่อนสักเล็กน้อย จากนั้นจะพูดถึงเรื่องสิ่งของที่นำมาแจกจ่าย เราทุกคนอยากมีความดีด้วยกันทั้งนั้น แม้บางคนนึกว่าตนเองอยากมั่งอยากมี อยากมียศมีอำนาจ แต่ความจริงแล้วก็คือความอยากมีดีนั่นเอง แม้เราจะมียศสูง แต่ถ้าใครมาว่าเราเป็นคนไม่ดี เราก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นใครอยากจะทำอะไรก็ทำตามเธอ แต่ที่สุดของความอยากนั้นก็คือความดีนั่นเอง รักษาศีลห้าให้ได้ ความดีนั้นมีกฎเกณฑ์ที่จะต้องทำเบื้องต้น5ประการคือ 1. ไม่อยากให้ฆ่าใคร หรือว่ารังแกข่มเหง เราไม่อยากที่จะไปฆ่าใคร อย่าไปรังแกข่มเหงเขา 2. เราไม่อยากให้ใครมาลักของของเรา เราก็อย่าไปลักของของเขา 3. เราไม่อยากให้ใครมาผิดลูกผิดเมียเรา เราก็อย่าไปผิดลูกผิดเมียเขา 4. เราไม่อยากให้ใครมาโกหกเรา เราก็อย่าไปโกหกเขา 5. เราไม่อยากเป็นคนบ้าก็อย่าไปดื่มสุราเมรัย เพราะถ้าเราดื่มสุรามากๆ เราก็จะกลายเป็นคนบ้า เจริญพรหมวิหารสี่ไว้ด้วยความดีที่สูงขึ้น เราควรประพฤติในหลักธรรมของการดำรงชีวิต คือความสุข การเจริญแก่ตนเอง คือพรหมวิหารสี่ มี4ประการคือ เมตตาความรัก เราต้องรักตัวเอง รักครอบครัว รักญาติ พี่น้อง หมู่คณะ ตลอดจนรักประเทศชาติ 2. กรุณา ความสงสารที่มีต่อบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยาก อยากให้เขาพ้นจากความทุกข์ทรมานที่เขารับอยู่ 4. มุทิตา ความยินดีด้วยเมื่อบุคคลอื่นได้ดี ได้มีความสุขไม่อิจฉาริษยาเขา เขาได้ดีก็ชื่นชมอนุโมทนาด้วย 4. อุเบกขาวางเฉย เช่นเมื่อลูกของเราญาติพี่น้องหรือว่าพรรคพวกไปทำผิด เราต้องวางตัวเป็นกลาง เมื่อเขาได้รับโทษก็ถือว่าเป็นกรรมของเขา ไม่ช่วยเหลือเขาในทางที่ผิด เว้นจากความลำเอียงทั้ง4ประการ ผู้ที่จะได้มีคุณธรรมในข้อที่4นี้ จำเป็นจะต้องมีคุณธรรมข้ออื่นสนับสนุน คือเราต้องเว้นจากอคติ คือความลำเอียง เพราะความรักความลำเอียง เพราะความชังความลำเอียง เพราะความหลงความลำเอียง เพราะความกลัว ทหารแปลว่าคนหนุ่มทหารทุกคนต้องเป็นคนหนุ่ม แม้จะแก่อายุมากแล้วก็จะต้องทำตัวเป็นคนหนุ่ม เพราะคำว่าทหารแปลว่า คนหนุ่ม คนหนุ่มคนนั้นจะต้องเป็นคนแข็งแกร่งว่องไวกล้าหาญบึกบึน มีไหวพริบปฏิภาณความสามัคคี รักใคร่ไม่ทอดทิ้งกันเมื่อยามมีภัย ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท และข้อสำคัญที่สุด ต้องยอมรับความตายเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ถึงคราวแล้วที่จำเป็นที่จะพูดถึงทหาร เพราะอาตมาเคยเป็นทหารเรือมาแล้ว ย่อมรู้จักชีวิตวิญญาณของทหารดี ทหารไปรบถือว่าไปทำเพื่อชาติบ้านเมือง ทหารไปราชการสงคราม เพื่อปกป้องอริยราชศัตรูนั้น หากไปฆ่าศึก ศัตรูก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความชั่ว แต่การทำความดีต่างหากเพราะเราทำหน้าที่ป้องกันสิ่งที่ดีงามเอาไว้ ความดีนั้นเป็นความอยู่รอดของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และความสงบสุขของปวงชนในผืนแผ่นดินไทย ทุกคนความสงบสุขนั้นเป็นยอดของความดีทั้งมวล การที่เรายอมเสียสละเลือดเนื้อ และชีวิตของเราเพื่อรักษาความดีทั้งหลาย ดังกล่าวมาแล้ว จึงได้ชื่อว่าเราทุกคนได้ทำความดี สมศักดิ์ศรีของทหารไทย จึงไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นบาป เพราะเราทุกคนจะไม่แพ้ จะไม่ต้องตกเป็นทาสของใครๆ ดังที่พวกเราพากันวิตกกังวลกันในอยู่ขณะนี้ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ทรงปริวิตก และทรงมีความห่วงใยประชาชนประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง ดังจะเห็นได้ว่าพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้เสด็จไปยังวัดของอาตมา และได้ตรัสถามความเป็นไปของบ้านเมืองในอนาคตว่า อนาคตของชาติ อาตมาได้ถวายพระพรของพระองค์ไปว่า ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสของใคร อาตมาขอถวายชีวิตเป็นประกัน เกี่ยวกับเรื่องนี้ประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความเยือกเย็นจะเริ่มปรากฏ ความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีแก่ประเทศชาติและประชาชน แต่จะยังไม่ปรากฏชัดนัก แต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆ ก็ต้องเป็นปี 2524 เปรียบเสมือนอรุณได้ขึ้นแล้ว เริ่มฉายแสงให้เห็นความมืดมนไป แต่ที่อาตมากล้ายืนยันต่อพระองค์เช่นนั้น ก็เพราะเหตุผลหลายประการ คือคำทำนายของพระพุทโธสาจารย์ ในประการแรกอาตมาได้พบและได้อ่านหนึ่งเล่ม เป็นสมุดข่อย พระอรหันต์ในอดีตนามว่าพระพุทธโฆษาจารย์ ได้เขียนเอาไว้ทำนายชะตาบ้านเมือง ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตก อิสรภาพแก่พม่า ก่อนที่กรุงเทพมหานครยังไม่ปรากฏ โดยท่านได้ทำนายว่ากรุงศรีอยุธยาจะต้องถูกข้าศึกตีแตก แต่จะเสียอิสรภาพไม่นานนัก จะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยามากู้ชาติ แต่เมื่อกู้ชาติได้แล้ว จะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ที่ใหม่ และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีก็ได้เป็นจริงตามคำทำนาย การทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าทั้ง 10 รัชกาล รัชกาลที่ 1 ทำนายว่า มหากาผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่ 2 ทำนายว่า รู้จักธรรม รัชกาลที่ 3 ทำนายว่า จำต้องคิด รัชกาลที่ 4 ทำนายว่า สนิทธรรม รัชกาลที่ 5 ทำนายว่า จำแขนขาด รัชกาลที่ 6 ทำนายว่า ราชาโจร รัชกาลที่ 7 ทำนายว่า นั่งทนทุกข์ รัชกาลที่ 8 ทำนายว่า ยุคทมิฬ รัชกาลที่ 9 ทำนายว่า ถิ่นกาขาว รัชกาลที่ 10 ทำนายว่าชาววิไล ความแม่นยำของคำทำนาย เมื่อพิจารณาถึงคำทำนายและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ละรัชกาล จะเห็นได้ว่าคำทำนายนั้นถูกต้องเพียงใด รัชกาลที่ 1 ผ่านพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชสมบัติ รัชกาลที่ 2 ท่านว่างจากศึกสงคราม ก็หันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รัชกาลที่ 3 ท่านมีหัวคิดริเริ่มหาเงิน มาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ปรากฏมาจนถึงวันนี้ รัชกาลที่ 4 ท่านสนิทธรรม ก็เพราะพระราชาพระองค์นี้ทรงผนวดถึง 27 พรรษา มีความคล่องตัวในธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกแตกฉาน และยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพุทธาจารย์โตรัชกาลที่ 5 จำแขนขาด เราเห็นได้ชัดมาก เพราะต้องเสียดินแดนไปหลายครั้ง รัชกาลที่ 6 เป็นโจรเพราะทรงใช้เงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้น แต่อาตมาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมือง รัชกาลที่ 7 นั่งทนทุกข์ พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ที่ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดมาตั้งแต่รัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ ต้องดูแลข้าราชการเป็นจำนวนมากเท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาพระองค์ยังต้องจำพระราชหฤทัยสละพระราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดน จนสิ้นพระชนม์ รัชกาลที่ 8 ยุคทมิฬ บ้านเมืองอยู่ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่ 2 ประชาชนตกอยู่ในสภาพที่บ้านแตก รัชกาลที่ 9 ทายว่าถิ่นกาขาว เราได้เห็นว่าฝรั่งมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง ล้วนแต่เป็นคนผิวขาวทั้งนั้น สำหรับรัชกาลที่ 10 คือทำนายว่าชาววิไล หมายความว่าบ้านเมืองเราได้ผ่านยุคเย็นเห็นมาแล้ว จะเป็นความสำเร็จประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเลยทีเดียว เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์เหมือนอาณารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลายประการ ประการที่สองที่ยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใครๆ นั่นก็คือพระพุทธมนิกายเหตุการณ์ของโลก พระพุทธทำนายก็มีปรากฏในสมุดข่อยของพุทธโฆษาจารย์เช่นเดียวกัน ซึ่งมีความปรากฏโดยสังเขปดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์โลกต่อไปจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ก่อนกึ่งพุทธกาล 15 ปี ประมาณพุทธศักราช 2485 จะมีฝนเหล็กตกจากอากาศ จะมีไฟลุกจากอากาศ เหล็กกล้าจะพุ่งจากน้ำมาทำลายมนุษย์ มนุษย์และสมณชีพราหมณ์จะตายกันมาก แต่ว่าอานนท์ความเร่าร้อนก่อนพุทธกาลนั้น ยังมีความเร่าร้อนน้อยกว่าความเร่าร้อนหลังพุทธกาลกึ่งหนึ่ง พุทธกาลจะมีความร้ายแรงไปยิ่งกว่ายักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นมาอาละวาด สมณชีพราหมณ์จะต้องล้มตาย ยักษ์นอกพระพุทธศาสนาทั้งหลายจะฆ่าฟันกันและฆ่ากันตายไปคนละครึ่ง จึงจะหยุด แต่ทว่าประเทศที่นับถือศาสนาพุทธอย่างแน่นแฟ้นจะมีภัยเช่นนี้เหมือนกัน แต่ไม่มากนักความแม่นยำของพุทธธรรมนาย จากพระพุทธเจ้าทำนายนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นความจริงทุกประการ ก่อนพุทธกาลจะเกิดขึ้นสงครามโลกครั้งที่สองลูกระเบิดต่างๆซึ่งเป็นเหล็กเป็นไฟ ได้หลั่งไหลมาจากอากาศพิฆาตมนุษย์หลังครึ่งพุทธกาลได้เกิดสงครามลัทธิคือพวกยักษ์นอกศาสนาแต่เมืองไทยก็ยังได้รับผลกระทบกระเทือนมาจนกระทั่งบัดนี้มีเพียงประเทศไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตามคำทำนายนั้นได้บ่งชี้ว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยบ้างแต่ไม่มากนักหากเราพิจารณาให้ดีๆก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าประเทศไทยนี้เท่านั้นที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงและเป็นประเทศสุดท้ายที่พระพุทธศาสนายังคงเหลืองอยู่ในท้องถิ่นบริเวณนี้ประเทศอื่นๆรอบบ้านของเราก็กลายเป็นพวกเดรัจฉานนอกพระพุทธศาสนาไปเกือบหมดเพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นเมืองสุดท้ายที่พระพุทธศาสนาจะสถิต สภาพรออยู่ได้ตลอดค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ